จอดทำอะไรอ่ะ มานี่ อย่าไปคุ้ยขยะนะ ตรงนั้นนะ ลูกแล้ว มานี่มา จอด เฮ้ย มานี่เลย นะ กินอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> ให้จอดสุดหล่อ ใช่ไหม จอดสุดหล่อไหม จอดสุดหล่อไหมครับ ขี่ตะเว็นพุ้นน่ะ เอ๊ะ ขอบฟ้า ลืมเว้า บ่แม่นขี่ตะเว็น เว้าผิด อันนี้มันทางหลังบ้านข่อยเป็นทางทิศตะวันออกพี่น้อง เพราะหน้าบ้านข่อยน่ะ ไอ้พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าขึ้นทางนี้ แต่ยามตก ตกหน้าบ้านพี่น้อง <laughs> พระอาทิตย์ตกหน้าบ้าน ข้อยก็งงไก่ตาแตก มันคืออะไรวะ หรือว่าฉันเรียนผิดมาวะ ตั้งแต่สมัยเด็ก ฉันก็บ่ฮู้ว่ะ ฉันก็คิดว่าทางไหนพระอาทิตย์ขึ้นเป็นทางทิศตะวันออก มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าสำหรับบ้านฉันเนาะ มันหันหน้าออกไปทางถนนแม่นบ่ ข้อยก็เอิ้นตรงนั้นเป็นที่ตั้งว่าไปทางตะวันออกหั้นนะ ความคิดข้อยนะ เออ ว่าแม่นตัวนี้วะ ทางตะวันออกอยู่ทางตะวันตกบ้าน ทางหลังบ้าน แข็งคักเพิ่นในน้ำแข็งพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งหมาก็หาย่างกินน้ำแข็งเสย จอดมาหากินน้ำแข็งน่ะ เบิ่งติล่ะ กอบแกบกอบแกบ ถนนลื่นคักพี่น้องเอ้ย ย่างกันระวัง อ้ายผู้นั้นเพิ่นเจ็บขา ตัวอ้ายแจ็คน่ะ อ้ายแจ็คเพิ่นเจ็บขา เอาไฟเบิดแล้วบ่ สิไปสุมไฟขึ้นอีกก่อน พ่อใหญ่สิเลิกงานแล้ว สุมไฟขึ้น เอ้ย หนาว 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 เอา เอา ไอ้ตูดใครวะเนี่ย ไอ้ตูดเด็ก เอา เอา <laughs> ไอ้ตูดเด็กเหรอ มาเก็บฟืนก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย เก็บฟืนขนฟืนเข้าบ้านนะ ไปเก็บมาในป่านู่น เออ เก็บมาแล้วก็จะขนเข้าบ้านแล้ว